เมอรงซูค่ะเมื่อในข้าวขามาริเพีนติ๊กไทยจอมกันแทงอันเป็นทางอันในคณะเขามาได้จอมกันคาเป็นสังละ่ายตออัมตัมรออาราตัมราตัมราเน่มันก็จะเป็นปับลิกไว้คันนะอ๋อค่ะตัมราเนี่ยมันตีปองว่าเป็นปับลิกอันเฮ็ดไว้ตาอเรพเฮียนในสังไหนเจินน์ค่ะนาะเต็มเจออันเตรียมเจอ จำเตรียมยู่ยไว้กันค่ะเนาะเพราะเพรมันตีเกี่ยวกับอ่าตีเกี่ยวกันตั้งอันการเห็นการสอนเอเป็นภาษาเสียนอันค่ะเนาะจำราค่ะเนาะเตรียมไว้ตั้งหูตั้งหันสีปั๊บปับมันคันเนาะเอาใคแล้วก็ระปำในค่ะเนาะรออาระระในค่ะเนาะบออัมบัมระบัมระบัมนั่นก็ระปำในค่ะเนาะอันนี้ก็บอกว่าเต้นเต้นนั่นค่ะเนาะเต้นระปัมก็มันเจือหันอยู่ไหมครับเต้นเรียกว่ากาสีอันอันค่ะเนาะ ยาคอทออธร intersect. รมนออานาทรรนาเนี่ยบอกว่าเฮ็ดเฮ็ดนาคันนะเฮ็ดนาทรรนาเนี่ยค่ะเนาะเอาค่ะเมอันตังคำตัมราระบัมธรรนาเนี่ยค่ะเนาะมาทางอันนึงค่ะกออัมกัมรอไอไลกัมไลกัมไลเนี่ยบอกว่าเป็นแหวนค่ะเนาะกัมไลมาทางอันนึงรออัมลำยอไอใหญ่ลำใหญ่ ลำไยของว่าเป็นมอลำใหญ่ค่ะเนาะจออําจำปออีปีจำปีนี่ยถือเป็นหมกเออ่หมกจำเงินใครเนาะความใจเขาจำปีในค่ะเนาะโอเคอ่านโดยทังคำหนึ่งกำไรล,ลำใหญ่จำปีในค่ะเนาะอ่านด้วยดังเสียงค่ะตำราระพำทำนาเนาะระพำนั่นก็ระปำในคำเดียวกันค่ะเนาะกำไร ลำไยจำปีเนี่ยคะนะเนาะอาคาสังวาและจะริตเฮลิกไทยเนี่ยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ค่ะนะเมือสุขค่ะ